สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนของราตรี ชาแนลนะจ๊ะ อมแม่นบักขามพี่น้อง <laughs> ยิ่งกินยิ่งมันจ้ะ ฟ้าลั่น พี่น้องจ๋า มื้อนี้เอื้อยราตรีสิมาเว้าเรื่อง เรื่องคือเอื้อยราตรีบ่ค่อยคิดหา ค้นหาตัวเจ้าของบ่พ้อ เว้าง่ายง่ายซะพี่น้อง เอื้อยราตรีไปเห็นแบบว่าเห็น อ่า ช่อง YouTube คนอื่นเนาะจ้ะเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดแล้ว เพิ่นการพูดการจาทางด้านหน้ากล้องจั่งซี้เนาะจ้ะ เบิ่งคือจั่งเพิ่นมั่นใจอิหยังประมาณ จ้า คั่นรายการจ้ะพี่น้อง ลูกค้ามาคั่นรายการก็ ก็เป็นจั่งซี้ประจำประจำล่ะจ้ะพี่น้อง คือกันกับว่าแต่เอื้อยราตรีตั้งกล้องขึ้นปุ๊บจั่งซี้ ลูกค้าก็เข้าปั๊บโลดเดะจ้ะ ทั้งที่เอื้อยราตรีนั่งอยู่นี่มาเป็นชั่วโมงแล้วเดะจ้ะ ลูกค้าบ่เห็นเข้ามา แต่เอื้อยราตรีจนคิดได้ว่า อื้อ ลองอัดคลิปออกมานะ เดี๋ยวสิบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> สิบ่มีคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พอเอื้อยราตรีตั้งกล้องปุ๊บ ลูกค้าก็เข้าปั๊บ คั่นรายการ คือกันกับหาพาข้าวล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> หาพาข้าวมาปุ๊บจั่งซี้ลูกค้าก็เข้ามาร้านจั่งซี้นะจ้ะ มัน มันเป็นคือจั่งของคู่กันนี่เดะพี่น้อง เอื้อยราตรีก็เลย ก็ธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่าอาชีพเราค้าขายเนาะจ้ะ ค้าขายแล้วก็อยากเฮ็ด YouTube เด้อจ้ะพี่น้อง ความในใจนั่นคือ ความในใจคืออยากเฮ็ด YouTube พี่น้อง มันได้เว้าได้สื่อกับพี่น้อง ได้มีเพื่อนเพื่อนจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เวลาเห็น อ่า เพื่อนเพื่อนบ่ว่าสิเป็นต่างประเทศ หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็มีเดะจ้ะ ตอนนี้ช่องเอื้อยราตรีก็มีพี่น้องทางฝั่งลาวจั่งซี้ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาทักทายหลายเดะจ้ะ ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาติดตามกับช่องราตรี ชาแนล ขอบคุณหลายหลาย รู้สึกว่าเอื้อยราตรีนี่บ่ บ่ บ่มีคำสิบรรยายให้ฟังแล้วรู้สึกบอกได้คำเดียวว่า ว่าภูมิใจนะพี่น้อง ภูมิใจถึงแม้ว่าเจ้าของเฮ็ดได้ส่ำนี้ อาจจะมีบ่มีอิหยังมากมายเนาะจ้ะเนาะ อ่า เฮ็ดส่ำความสามารถของเจ้าของเฮ็ดได้นี่ล่ะจ้ะ เอื้อยราตรีเฮ็ดได้ส่ำนี้ ก็อย่าทันฟ้าวว่ากันเด้อจ้ะเด้อ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องราตรีคอยพยุงคอย เป็นแรงผลักดันให้กับเอื้อยราตรีให้เอื้อยราตรีสู้ต่อแหน่เด้อจ้าเด้ออย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าเด้อกับช่องราตรีนี่ จั่งใดก็ฝาก ฝากไว้กับเพื่อนๆเบิดซุคนล่ะจ้า จั่งใดก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะจ้ะเนาะ เดินทางสายนี้ เราก็จับมือกัน เป็นพี่เป็นน้องกันฮักแพงกันเนาะจ้ะเนาะ เดินทางสายนี้ฮักอาชีพนี้ ทำการทำงานบ่ว่าสิเป็นเฮ็ดอิหยังคือกันเดะจ้ะพี่น้องอาชีพใดคือกันเดะพี่น้องคันเรามีความรัก ฮักกัน มีน้ำใจให้ซึ่งกันและกันจั่งซี้ทำงานร่วมกันจั่งซี้มันก็ราบรื่นมันก็สบายใจเดะพี่น้องเวลาทำการทำงาน คือเรา มอบสิ่งดีๆให้กันจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องเอื้อยราตรีก็เป็นคนค่อนข้างเว้าบ่เก่งนะจ้ะลางเทื่อ ใจคิดอยากเว้าอยาก อธิบายออกมาจั่งซี้แต่บางครั้งก็ปากนี่มันก็ บ่รู้ว่าสิใช้คำอิหยังก็จั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อลางเทื่อเอื้อยราตรีก็อาจสิบ่เก่งทางด้านพูดด้านจาปานใดเนาะจ้ะเนาะ ฟังแล้วอ่าเพื่อนๆฟังอาจสิเป็นขัดๆจั่งซี้นะจ้ะประมาณนี้เนาะจั่งใดก็อย่าฟ้าวว่าอั่นเอื้อยราตรีเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเอื้อยราตรี ยัง อยู่ในขั้นที่แบบว่า ทุลักทุเลนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> อยู่ในขั้นทุลักทุเลเด้อจ้ะเด้อเอื้อยราตรีอยู่ในขั้นที่ว่าเริ่มศูนย์เริ่มจากหลักศูนย์อยู่เด้อจ้ะตอนนี้เด้อจั่งแต่ว่าแต่ว่าใจนี่เกินร้อยเด้อจ้ะ ใจเกินร้อยอีหลีอยากเฮ็ด อยากเฮ็ด YouTube นี่ใจเกินร้อยอีหลีพี่น้องเฮ็ดแล้วมันมีความสุขเอื้อยราตรีคิดว่า เอ่อทั้งที่เอื้อยราตรีก็เฮ็ดงานทางด้านค้าขายเป็นเป็นอาชีพหลักล่ะค่ะแต่ว่าหั้นพอมาทำ YouTube นี่เอื้อยราตรีก็ พอได้หันหน้าใส่จอใส่ใส่กล้องจั่งซี้นะจ้ะมันทำให้ มันท้าทายตั่วพี่น้องทำให้เอื้อยราตรีนี่มีความรู้สึกว่าเออท้าทายแสดงท้าทายความสามารถของของเจ้าของ สื่อลงไปให้ให้พี่น้องได้เบิ่งจั่งซี้เอื้อยราตรีก็เลย มันมันเป็นตื่นเต้นนะจ๊ะมันทำให้เอื้อยราตรีนี่ตื่นเต้นเอื้อยราตรีเลยคิดว่าอือ มันคือท้าทายดีแท้วะกับการที่เรามาคุยกับหน้าจอนี่ หน้ากล้องนี่มันท้าทายดีเอื้อยราตรีเลยมัก เอื้อยราตรีก็เลย คิดว่าจะเดินต่อไปจ้ะ จั่งใดก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกๆคนช่วยผลักดันเอื้อยราตรีแหน่เด้อจ้ะเด้อ ถึงแม้ว่า สิบ่ดี อ่าคลิปของเอื้อยราตรีอาจจะบ่ดี อาจสิบ่ภาพสวยอะ ภาพอาจจะบ่ บ่สวยเนาะค่ะเนาะ เออ เพราะว่าเอื้อยราตรีถ่าย ถ่ายก็คือเคยเว้าให้ฟังทุกๆคลิปล่ะจ้ะ เอื้อยราตรีก็ถ่ายแบบตามมีตามเกิดถ่ายอยู่ อยู่ร้านเจ้าของหม้องขายของนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเอื้อยราตรีบ่ค่อยมีเวลา คลิปใดเอื้อยราตรีก็ย้ำว่าบ่มีเวลา แต่ว่าอยากเฮ็ดนะจ้ะ ก็เลยใจเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานหยังคือกันเพิ่นว่า คันเฮามักนี่ ยากปานใดก็ดั้นด้นเฮ็ดเด้จ้ะพี่น้อง ยากปานใดก็ดั้นด้นเฮ็ด เพราะว่าใจมันอยากเฮ็ดนะพี่น้อง ยากปานใดก็ต้องเฮ็ดเด้พี่น้อง เอื้อยราตรีสิเป็นคนแบบนั้น สิเป็นคนแบบว่าสิบ่ยอมเลิกลาง่ายๆเด้จ้ะ แต่เอื้อยราตรีมักอิหยังเอื้อยราตรีสิพยายามเฮ็ด ยากปานใดเอื้อยก็ เอื้อยราตรีก็สิหาเวลามาเฮ็ดจนได้เด้จ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เขามารับชม ที่เขามาให้กำลังใจติดตามกับช่องราตรี ชาแนลเนาะ เอื้อยราตรีเองก็ขอรับปากกับเพื่อนๆทุกทุกคนคือกันล่ะค่ะว่าทุกคนที่เขามารับชมคลิปของเอื้อยราตรี เอื้อยราตรีก็สิย้อนกลับไปหาซุมหมู่เจ้าคือเก่าล่ะจ้ะ บางเทื่ออาจจะช้าแหน่ ก็อย่าฟ้าวว่าเด้อพี่น้องเด้อ ลางเทื่อเอื้อยราตรีไปหาช้าแหน่ อือ ก็เกิดจากนี่ล่ะยุ่งยากในร้านนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ลางเทื่อก็หาเวลามัน มันลงโตบ่ทันได้จั่งซี้นะจ้ะ ก็อาจสิช้าแหน่ ก็อย่าฟ้าวว่ากัน แต่ว่าถึงสิไปช้าก็ไปคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เอื้อยราตรีรับปากว่าไปคือเก่าจ้ะ ทุกคนที่เขามารับชมคลิปของเอื้อยราตรีนี่ เอื้อยราตรีก็สิย้อนกลับไปเยี่ยมยามถามข่าวซุมหมู่เจ้าคือเก่าจ้ะ ถึงสิไปช้าแต่ก็ไปคือเก่า ขอยืนยันคำเก่าเด้อจ้ะเด้อ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับเอื้อยราตรี พอได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปคือเก่านี่เด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้ะเนาะ พอดีลูกค้ากำลังสิเข้ามาจ้ะ เอื้อยราตรีอยากปิดคลิปก่อน เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีจ้า